ก็พอดีว่าพี่น้องเลยเกิดเรื่องดามาจนได้เนาะเรื่องดามาตัวที่เบาเยยดเนาะว้ากับเมสาวจ้อยพี่น้องเลยถามไทยเรื่อง่าวคนเป็นไปเป็นมาใช่าะพี่น้องเนาะถ้าเกิดว่าว้าพิษพี่น้องเลยว่าพิษว้าบดถือต้องกะขอโทษขออภัยนะไม่ร้ายพี่น้องเลยเพราะว่าบางคําเนาะเขาก็ว่าเขานี่ว่าโอเคแล้วนะพี่น้องเนาะ ถามไทยว่าโยกว่ายง่หัวนัวว่านัวหัวม้วนกันไปพี่น้องเลยแต่ว่าบัดผู้บางคนเพิ่นบัดซีเรียสดีๆนะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยน้ำไม่ไหลเนาะที่เหตุให้เป็นดราม่าไอ้ฉันซาเนาะเหตุให้มันเกิดดราม่าเรื่องเมย์ของแถวแถวพี่น้องเลยว่ามันเป็นดราม่าเรื่องเมย์ของแถวแถวก็ขอโทษขออภัยน้ำดีพี่น้องเนาะเพราะท่านไม่เห็นด โอเคพี okay, a, no. ah, ่น no. ah, e ้องเนาะฮะมื่อนี้ก็เดินทางขึ้นมาทางบ้านดงมะยางคือเก้าพี่น้องเนาะเออโดยในบุพพี่น้องเนาะโบรถต่ำไมอเชร้าโปรถเปิดใช้รถมัตรถตกมาตามชบเจ้าของโว้ยเนาะยังมีสัตวว่ะเอาพี่น้องทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเพื่อพี่น้องเอฟซีแคนเบิร์รี่สุขสู่คนพี่น้องเนาะ เอาไว้สิเป็นพอี่น้องพัง,งลาพังไทยต่างประเทศน้ำเด้อเนานะจังไงก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องของบมเยดบ้านเฮาคือเเขาพี่น้องเนาะเอาวมื่อนี้ทางบมเียตเองก็เดินทางขึ้นมาหาทางเมตุน้องน้ำผลเนานะแล้วก็สาจอยพี่น้องเลยเมือนนี้มาพบมาเจอกันอยู่เพื่นอนของเตุน้องน้ำผลมาเชิญใชะไเมื่อก่นอนนี่ลงไปอ่าอยัางไรเพื่อนของเมเสาวจอยเนาะ ก็พอดีว่าพี่น้องเลยเกิดเรื่องดราม่าจนได้นะเนาะเรื่องดราม่าตัวที่เบาเย็ดเนาะว่ากับเมสาวจ้อยพี่น้องเลยถามไทยเรื่องเล่าวคนเป็นไปเป็นมาพี่นอนะ้องเนาะก็พอดีว่ามีเ่องซีทันหนึ่งเนาะเพิ่นกะอาจจะบอกพ่อมข้าใจเนาะบางเธอบางทีเบาเย็ดก็อาจจะว่าบโบถึกบบถึกห้องถึกห้อยเนาะพี่น้องเนะาะโอ้พิษพลาดเ่าะช่นซักอนะ ขอโทษขออภัยเนาะเพิ่นก็นเลยได้มิ้นมาอ่าใส่เบาเหยียดว่าเนาะเรื่องที่เบาเหยียดถามอ่าไม่สนใจบ้านนี่แหละเนาะโอ้โขอโทษนั่นไม่รายพี่น้องเนาะถามเรื่องอ่าลูกเรื่องผัวเรื่องนู่นนี่นั่นเนะี่ยพี่น้องเนาะก็หลายสิ่งตัวหลายอย่างก็ได้คิบเบาเหยียดไทยถามข้าวถามข้าวความเป็นไปเป็นมาเล่ากับพอตู้แล้วก็เรื่องเราได้ลูกได้ผัวเนาะเพิ่นก็นเลยมิ้น มาใช่บาเวียดว่าเนาะอ่ายังไรก็อ่ายังเบาเวียดกับบุดื่อเนาะพี่น้องเนาะอาจจะอยู่ในเครื่องตัวที่บาเวียดไทยคลิปอยู่ตอนนี้เมนเลยเนาะเอาข้าวก่อนเนาะพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นมินมาว่าอ่าบักเวียดว่าสัตว์มึงว่ากับเสียวมึงโบว่าสัตว์อ่าเบิดแนี้วว่าเบิดแนวถามเราโบว่าสัตว์เนาะกะกะลายย่างเนาะเพราะ จนสุดน้าจอหนึงพี่นหองเนาะพี่น้องเนาะกับหลายเติบไว้เช่นซะผิวมินมาว่ามาว่าทางมเเวียดกะบมื่อชักคำสชีว่าแล้วพี่น้องเนาะถ้าเกิดว่าว่าพิษพี่น้องเลยว่าพิษว่าบดถือต้องกะขอโทษขออภัยนะไม่รายพี่น้องเลยเพราะว่าบางคําเนาะเท่ากับว่าเท่านี้ว่าโอเคแล้วเนาะพี่น้องเนาะถามไทยว่าโยกว่าไงหัวว่านัวหัวมวนกันไปพี่น้องเลยแต่ว่า แต่ผู้บางคนเพิ่นเพิ่นเลียดีหเนาะพี่น้องเนาะกะขอโทษขออภัยนําอีหลีเนาะอ่าที่เฮ็ดให้เป็นดราม่าว่าซั่นซะเนาะเฮ็ดให้มันเกิดดราม่าอ่าเรื่องอ่าแม่ของเวแวพี่น้องเอ้ยว่ามันเป็นดราม่าเรื่องแม่ของวแวก็ขอโทษขออภัยนําอีีพี่น้องเนาะาทําบ่เดเองก็ายไทยพอได้ยิได้หัวเนาะให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งพี่น้องเอ้ยคนเพิ่นก็หัวนําเนาะโอ้ยว่าซั่น เมยจ้าวจอยก็เอาคักว่าเน่แทะวะฉันเนาะอ่าว้าววิซี่พัวสิบวายบ่าววะฉันเนาะในคือว่าแหละพี่น้องเนาะถือใจผู้นึ่งถือใจผู้นึงเนาะกขอโทษขออภัยนะพี่น้องเลยเด็กในคือว่าพี่น้องเนาะขึ้นมาเล่นน้ำอ่ามะขามข้อเดียวเนาะน้องใหม่เนาะอ่าลูกของน้องท้องใสแล้วก็น้องน้ำพลพี่น้องเลยพอเมยสิป้ากันยังเป็นลูกพอพอนั่นเมยนั่นคือเก่าพี่น้องเนาะ ถึงท่องใสป้าก็น้ำผลอีนเป็นลูกท่องใสกับน้ำผลคือเกาพี่น้องเนาะลูกเด้พี่น้องเนาะไอ้แังไหนจ้ะเอ้าพี่น้องเอยแังได,งงไดคือว่าอันแหละมือนีลล่ลากเลยเนาะจุดประสงค์ลากเลยคือขึ้นมาเวียกอยู่ทางดงเห็น,นพี่น,อน้องเนาะอ่าพอดีว่าไม่เท่าพ่นใสให้มาเวียกอยู่ทางดงเห็นเนาะก็เลยมาดงเห็นแล้ะก็มหาสาวจ้อยเมต้น้องน้ำผลพี่น้องเนาะมือนี่ หลักๆเลยเลยพี่น้องเนาะคือเวียกอยู่ทางดลงเห็นพี่น้องไอ้มันขึ้นยอดพี่เลยเลยเวหาพี่น้องเนาะรุ่นเบื้องว่ายเช่ลงไปเอ็นเพือนของเมียสาวจ้อยบ่พี่น้องเนาะเมื่อนี่พ่อสาวจ้อยนี่ตามที่เห็นในคลิปนี่อ่าได้ยินว่ายจะไปเกี่ยวเข่าเนาะไปเกี่ยวเข่าซอยทางเอื้อยบุญเนาะเอื้อยบุญว่าสาวบุญสาวบุญบ้านปลาพี่น้องเนาะอ่าเน้นๆเลยพี่น้องเลยไปเถอะพี่น้องเนาะว่าหยองปม่ตู้ร้อยก่อนเฮียนภาษาเราเทิงลำเล่าก่อนจัก ถอยจากคว่มพี่น้องเนาะผมยังมีชาติวว้เ้าพี่น้องเนาะยังพันได้ตัดอยู่ฟุ้งหูเลยอยู่โบมวนเลยพี่น้องเนาะขณาผมยืดผมเ้าเลยนี่แหละเนาะล้วก็กับตัวนี้พี่น้องเนาะว่าชื่อนให้บุญทวีกับสายท่าแรบพี่น้องเนาะพอดีว่าหวดหวดมวยหนึ่งเข่าเพราะนมันขาดพี่น้องเนาะมันขาดแลวกันทั้งเาเ่อยนะ อ่าขึ้นไปบ่นั่นได้เว้ากับน้องเพิ่นเนาะเว้าอยู่น้องเพิ่นเออว่าซั่นถ้าอ้ายมีโอกาสได้ขึ้นมาอ้ายสิซื้อขึ้นมาให้เด้อว่าซั่นเนาะอ่าถ้าเบิ่งพี่น้องเอ้ยว่าอันนั้นก็ว่าสิอยู่หรือบ่เด้อพี่น้องเอ้ยุนเบิ่งอีกเทื่อนึงอันนั้นก็ได้ถ้าเกิดว่าบ่อยู่นี่ก็สะสิทธิ์อีกพี่น้องเนาะมื้อหน้ายังได้ขึ้นเอาให้น้องเพิ่นใหม่อีกเนาะไปพี่น้องไปอ่าดดจเดจงพี่น้องเนาะอต ตู้คําผ้าสิริ้วห่อทองเฮาบ่อยู่เนาะมื้อนี้เนาะต้มหยังโตนี่โอ้ยเงียบแท้เด้เฮ็ดหยังพาหลาหน้าหนังสือบ่ต้มหยังอนีต้มไม้ต้มไม้ต้มบังต้มบังอะบังต้มบังสบายดีสบายดี tôm mà băng chỉ kè ngà băng bò bà tài, đọc. đây tè kè hết nơi đây chỉ mộc áo chỉ mộc áo bò khai sả đào thương đi chỉ mộc áo à băng mộc áo à băng ờ mộc áo à băng ô phai lạt nó ăn đằng xíu băng mua à, ăn tiền như bà, ăn tiền như bà à, ăn tiền như bò hơi hả à. Đã bằng mọi cha rồi nè Ờ, thế đấy mưa còn không thì nó mưa này Muni gomap, gặp nung ek, ku cau, hino ngọt. Nao do. Nào Sing it, sing it, ba. Sing it, bunny. Sing it, hang it, sing it, koi. Sing it, bunny. Long sing it, bunny. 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 Nào it, bunny. Sing it, bunny. ฮะดางมั yeah? ้างเออมาแล้วก็มีเลขเด็ดเลขดีตัวไอเมื่อนี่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 มาจูดีจูดแรงช่้เชื่อมมาได้อนี่เนาะเบิ้งพี่น้องเนาะอันนี้นี่คือได้มาจากวัดมหาโชคเวยพี่น้องเลยแต่๋ยวมื่อนี่บวีอยสิจูดเบิ้งแบบนี้เนาะลองจูดเบิ้งมือนี่เอามาก่อนถอเมื่อยามือนี่ชิมารุ่นโชคมือนี้ชิมอะยัง ơ honey bay ngọc hồng ngọc hâm hô nó sáng đi sáng nó sẽ nghe nữa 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 nào, nữa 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 nào nữa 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 nào nữa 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 แม่นบอกยี่น uh mm. ี่ว่าว่ายเสงี่ยนบ้านี่ว่ายยามันหนาวเลยเอ้าหนาวก็เพียงไผ่ยู่เอ๊ยไผ่ไปเอาก็เพียงไผ่ดูหนาวก็เพียงไผ่เว้นหุ้มผ้าบ่ไอะเพียงอือ่านเป็นอยู่บ่ฮะอ่านเป็นอยู่บ่เฮ้ยมีตู้กับผ้าหลานอันนึกว่าผ้าปืดเบว้ีชื่อนี่ลายไม่โตก็ตาบอดม่นเป็นใบตาจาง Với ngồi hỏi gì thả con người ta bỏ thân ta bỏ vào chắc cái gì mình nhắn Đẹp Hả Đẹp Đẹp Ừ Mình ui hả Ui đẹp, Như ui Đẹp như ui Mà ta bỏ cứ hiến chả <laughs> Chị tu ạ Ờ hẹn ăn Ui Bên ăn Ờ Ê... Mà sợ ui đây chả Ui Ui Nào có phải ui Mày <cười> ui <cười> <น>บอบไปน้องเนาะภาษาท้องทินแต่ลรท้องทินอื <China> มื่อนี้ทางเสาจอยไปเกี่ยวเขาบอไมมตู้ทางเสาจ้อยเสาเตวนี่เกี่ยวเขาแล้วไปเกี่ยวเขาอยู่ใช่หอนะฮะพ่ออยู่ใช่บอเขาถามเจ้าได้ข้ามาบอเห็นแล้วเขาถามเจ้าเราไปเกี่ยวเขาบอว่ะไปเกี่ยวเขาเราบังเฮือนในเด้เอเราบอเนี่ยเราไปเกี่ยวมันไผ่เฮะ ขาว่ามาเกียงวันบันนั้นลราบางหูดใช่มะเกียงมางอ้หูดนี่เอาค่อยว่ากบมาเกียงวันน้ำหนันบ่อืมเยอะดอนนเสรยจ่วยบอกไ่ตู้ว่าเบิ้องขึอนให้เน่เด้อได้ไปเกี่ยวข่าวจากมื่อแล้วนะสามเมื่อแล้วสามมื่อไปเกี่ยวน้าเมื่อบุญบ่เอออันนี่ถ้งโมเยาเองกระเบื้องยูในคลิปน้องจีกเลยเนาะคลิปของอะไรอย่างนี้เลย เราอย่เด้งกระเบิงอยู่ในคลิปพี่น้องเนาะแต่ว่าตู้กระทือนกลิปแมาเลยนะอย่างแบบบ้าร้นเนาะกินของกรจาเลยนี่ยเหมือ่ยมนแล้วแล้วแบบน,นี้บังหมดยังมาขัดเกลักอีกชัวร์นี่ลูกมานี่เนี่ลูกทองเนี่ย มันกอลคือบอลนะขามีเจ็กโมงมืนคือย่างเนาะย้อนเจลงนี้นี่น้าไปเฉยน้าไปก่อนทองเปียนหนามุ่งก่อนพี่แดงเนาะลูกคนดีดินี่ไว้ลูกทองลูกไข่ลูกไครลูกไข่ลูกทองเอ้ิ่นเดี๋ยวกลานเพิ่นให้ได้ดู้ได้บอกว่าจีนนะให้เว้าพอเพิ่นคืองามมาเลย พอพอเพื่อนแงมเนาะพอเพื่อนกระทูมาลินได้ไหมบอเราไม่เบื่อติดต่ออย่งเนาะโทรวันนี้กับมาตอบใครโทรเออบุญบอกเฮ็ดเพียงเขียทานบ่อมาตู้ให้โทรหายวันโทรหาทองใสเพียงให้โทรหาทองใสวันนี่แม่บุญอืมยินดีเพื่อนอย่าเบิ่งลูกเพื่อนเนาะที่โทรอีกเอาน้องทองใสเบิ่งลูกจะของก็เบิ่งโลดตั้งคิดนี่อยากผ่าเงินมาซื้อนุ่มให้ก็ซื้อโลด ถึงเจ้าศิป้ากับแม่เราเห็นยังเป็นลูกเจ้าคือเก่าแม่หน่อยตุโอ้โหพอแม่ป้ากันยังลูกต้องใส่กับน้ำฝนก่าแม่นบมดเฮเป็นป่าลูกป้าแม่มันโน่เป็นป่าลูกเนาะป้าแม่เหมือนเป็นป่าลูกเมียเป็กเจ้างใครขยักยังหน่อยจักยูเพียนเพียนนั่นใหญ่มาแล้วเขาก็เมื่อเพียนมันอยากกินนุ่มอันนี้นะอืม Vì chỉ bảo vệ, khăn bảo trong bó về là vì nóng nó, cái mũi nung mà toàn phần này Ủa nhanh đấy? Vì nóng nó Thứ ba sao choi, nó vì nóng nó, mới nhìn là sao choi nè, phải kêu khẩu, nó kêu khẩu hạp Trang người bún, nó Bảo bản này là sau mưa là quay phải kêu khẩu Ờ, phải kêu khẩu sau anh ấy người hạ tạm mưa Hạ kêu khẩu sau sau สามมื S <S ้อพี่น้องเนาะหวังว่านี่สาวจ้อยก็เซ่นหาเบาเหยียดอยู่ว่ามื้อื่นน้องยิงขึ้นมาเด้อหรอว่าเอ้ยหารับจ้างเกี่ยวเขาอะไรเนาะแก่บอไดว่ายยังพี่น้องเนาะไปมีทางไปกับไปโลดเพราะเอาเก็บบอไดมีเวี้มีงานอยังเนาะเพราะจบมาละข้าวคือเบาเหยียดร้อนเนาะเลิกจากเกี่ยวเขาเลยแก่ขึ้นมาพี่น้องเนาะตอนแรกมื้อนี้นะว่าสิบบได้มาพี่น้องเนาะบ่ได้มาเรกนอนชามเพขึ้นนว่าสิบบได้มาแหละพอดีว่าทั้งใบเถ่ามีเวีย้ให้ไปโรงทิน ได้ได้ขึ้นมาเลนี่อือไว้ไ้ป่าไฟนอนสีคนตะองไปแล้วเนาะเงาล้วแบบนี้เนาะเอาคว้เลยนี่ก็นั่นนะเอาควาบ่เียนเ็เอาห้เอามาดังไห้น่เนี้ยมันยากยากเลยต่างคนต่างไงเลยยากหาผืนหาลั่วหาฉันเอาัวอะไรยากหาผืนบ่ ห้ากิดห้าเพียงก็ได้เฮ็ดก็เฮ็ดกูเฮ็ดแต่ยาโอ้ขอโทษน้ำเลายพี่น้องเนาะขอไปชี้แล้วโมเียนถามไหมเมเมนเลี้ยงแถวจอยนะถามอ้อยอกเราไปชี้แล้วเอฟซีเป็นเพียงแต่แม่เหเยนว่านี่นะอันนี้ก็ยิ่ถามอ้อยแล้วแต่งอ้อกเราเลยนี่ก็ได้เนาะเอาขัวน่ะยากติตุยากเอาขัวยากยากอยู่บนเรืสบายจะเห็ดเก็ดเห็ดบวเฮ็ดแต่ยาที่เก่งเก่งบวจะเก่งนอนอยู่อะไรเพียง นุ่มเอาไห้แตละเทื่อนี่กุ้มขึ้นอยู่ปตูแพกหนึ่งนี่ิดบาดเดียวว่าแพกหนึ่งมดกุ้มมืออยู่บ่บานนี่เมัจุดดุหนมัดแล้วนี่มาดิกนิมิดแล้วเถาไห้วัานนี่ิดแล้วเนาะโอ้มันยังอีกบ่เด็เดียวรู้ไหมก่อนเนาะไห้สาววันกับปตูว่าภาษาเราทึงชีกันก่อนจะเข้าไปเนาะมาเราเชียนเราทึงเน đặt nhà kinh nôm mà hả? nôm anh để lẽ là tiếng học. nhang. phân nhà kinh nhà trai trai này. này còn nôm này. hả? coi đấy nôm này. đâu nhang? เล็กกระช้อยว่าภาษาบ้านเจ้าอ่ะนะเออเอออยากเจ้เล็กกระช้อยเอออยากเจ้เล็กกระช้อยบ่เคยเอ้าถุกยังเหรอเออลูกคงใสเออน่ะยิ้มเบ้่อเลยพี่น้องเลยอืมที่แหละที่เบาเวียดเคยบอกผ่านมาเนาะถ้าเกิดว่ามื่อใดมื่อหนึ่งเบาเวียดมากเลยหลังบ่บ่มีนุ่มนะเบาเวียดบ่บ่อยากก้าวเอ้ยพี่น้องเนาะเป็นยังบ่อยากก้าวเ้ยเมื่อโดนไปตู้อยู่นู่นนี่นั่นเนาะ ย่างผู้น้อยนี่ให้ยรัดพี่น้องเงย้ยเคยว่าเคยมาต้อนอะไเด้เคยมาต้อนนะยักษ์เจ้าเล็กตาชอยยักษ์จ้าเล็กตาชอยเออเสือจ้อยเกี่ยวข่อสามเมือม่อไปตู้เผาเพื่อนสี่คนแบบนี้เพือเ่อน,นนะเผาเพื่อนสี่คนน่ะเพื่อนสามหลังแบบนี้อ๋อเขาเดียวบกักเนาะอืม เดี๋ยวไปเบิ้งเล่กข <À, S 1> ้าก่อนเนาะจะข้าวให้ผู้นี้กินนุ่มก่อนพี่น้องเลยเดี๋ยวทีมา้วกน้ำมันตู้ไหมป่ะเนาะเดี๋ยวเบิ้งเล่กพุกตู้ก่อนนั่นจะล่างเยือกได้เดือดมั่หมาบเลยพี่น้องเนาะเจ้าของไปนะเอ้ยเนาะเล่นข้างไก่เป็ี่ยนได้พี่น้องเนาะสอบถามผู้ที่เคยใช้ก่อนเลยเด้อเล่นเจืออย่างไหนเขาเล่นทำใบทำนึ่งหรือแบบ Hôn, thưa đồng nó, hôn là hôn, hôn hên, thưa đồng nó Hôn, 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 hôn đồn đi Được sao vậy, thưa đồng này, nó ván dẹp Nó ván dẹp, thưa đồng, điểm, đồng. Điểm, đồng. này Đi khổng lồ, chết cháy đi, thưa nó, chắc nó thường nhắn tùa lè trong thang rồi Thưa đồng, đưa bông lên, khúc tùa sẽ มาเด้อพี่น้องเด้อว่าเห็นเนาะแต่ว่า่จะเห็นบ่เด้อสิได้เพิ่นบ่ยังชื่อเลขพี่น้องเอ้ยเบิ่งคัก้เห็นเลข9บ่เห็นเลข9กเลข0แลอันนี้นี่อาจจะเป็น5 9เออมาเบิ่งกันเพี่น้องเนาะ ใส่ก็เือมาเห็นเลขเพื่อเห็นเนืเด้อพี่น้องเด้อตาลักได้ตาใบเสียมัวะเนาะประมาณนี้พี่น้องเลยเบิ่งน้ำกันตัวเส้นตัวนี้นี่เบาเหยียดอาจคิดว่าอาจจะเป็นเลขห้าตัวทึงนี่ย้ำลงมาเนี่ยอาจจะเป็นเลขเก้ามีแต่ว่าถารุ่นเบิ่งน้ำกันบัด อ่าบัดมันสุดเดี๋ยวบ่เวียดสิเอาขึ้นหน้าปกคลิปให้เบิ่งพี่น้องเนาะเออเป็นเนาะเพราะว่าเลขศอยู่แล้วก็ไม่เห็นลก็เพิ่นจักอยู่ว่ามันเป็นการพนันเพิ่นเลยบ่ให้เด้พี่น้องอันนี้นี่เลขตื้อเซนพี่น้องเนาะตัวนี้ตัวเฮาเห็นนี่นะเพราะว่าเลขอือนี่ ่มีขีดลงมาพร้อมกว่าเชียวหน่ดึกไปน้ำเลยเลยอันนี้ก็เนาะเออมันเป็นข่อยใช้ตรงเฉยมันดึกป่ะหัวเกี่ยวกัน,นยังอีกอันนี้นี่น่าจะเป็นเก้ามาหนี่บมีนี่รุ่นเบิรงยังอีกตัวนึงพี่น้องไอ้บาตนี่รุ่นเบิรงน้ำกันเนาะเพิ่นให้โชคให้ลา์อยู่บ่นี่พี่น้องเลยไปพี่น้องเนาะ เบืง้งหม่องทั่วหม่องทางเพนก่อนจะเข้าโอ้ตุ๊บเด็ดตอนไหนอ่าเนาะทั่วหมัองยังลรปูกไว้คือคือพี่น้องเนาะแต่ว่าบม่มีหม่อไปนอย่างใดคือว่าบาดที่นี่ทั้งมวยเด็กเองสิขอโตลำลาก่อนเนาะอย่างาไ,ไดก็มีแต่ว่าผางพี่ผานงน้องเนาะเขามาเบิ่งมาสม้มเป็นกำลังแหง่งใจเฮ้เด้อพี่น้องเด้อ เอา้าพิดพลาาไปการใดขอโทษขอขอภัยนะแม่าลายเนาะบ,บ่าวโมน้น,นหูหรือยังใดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเอ้ายังใดเบาเวียดขอตัวรำลาก่อนพี่น้องสำบายดีพี่น้องบายบาย